โย Tianzmimi แล้ววะ Tianzmimi แล้วจมคาขี้เราไอ้เหี้ย เจอกูอายุมากกว่าแล้วไงวะไอ้เหี้ย19มึง19ไอ้สัตว์14โดน14ตบเหรอมึงอยากโดน14ตบใช่ไหม โย โยไอ้พวกโง่
โง่จริง
โย โย กูฆ่ามึงด้วยคำสะกดทำมึงสลดโดนตะปบหมดสลบถึงเวลาที่เสือจะต้องโดนสยบแค่พูดแค่นี้แม่งก็หายกันหมดจดมีค่าแค่ปืนผดไม่ว่าสดหรือจดแม่งพูดแต่คำปดเงินรางวัลพวกมึงอดหมดกูเป็นกฎมึงเป็นตดกูเหมือนเป็นพระเอกแต่ไอ้เหี้ยแต่มึงเป็นตัวประกอบละคนละบทแต่มึงทีมึงโตคนอย่าเข้ามาถดถอยถดถอดออกจากรายการเดี๋ยวบัสกูแม่งจะรายงานมึงนี่กระต่ายสัตว์กูนายพันกูพ่อแม่คงคามึงมันสายพันกูนายงานมึงรับจ้างไอสัตว์เราคนละสายงานกูแดกเหมือนกับซูชิที่อยู่ในสายพาน
สยบ บท อดหมด ตด คนบท รายการ รายงาน นายพัน สายทาน สายงาน สายทาน
การงานมึงไม่ดีสมองในกระบาลมึงก็ไม่ดีให้เขาหมอตรวจไอสัตว์เขาบอกว่าไม่มีหมอบอกไม่มีทำใส่กระโหลกมึงไว้ว่าไม่มี ไม่มี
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 เมียมึงในเฟซรัฐาอะไรสักอย่างก็สวยดีแต่กูอยากลองหีแม่งสักทีกูไม่ใหญ่ดีไม่มีไมตรีเรามันภัยลีกูฆ่ามึงได้หลายกรรมาวิธีอย่างมึงไม่จำเป็นต้องมีกรรมพิธีคำมึงกิริยาวลีกูใช้กวีทำมึงมรณาและกูไม่ใช่ทชีกลับบ้านไปขัดชวีก่อนมาดาไม่จะมาใช้กรปีศาจอัศนีครับพวกได้ฆ่าจับมณี
ที วลี นานี
แล้วก็เก่งแต่กูเก่งกว่าเราคนละกรณีกูกตัญญูไอสัตว์มึงทรพี
ทรพี
ไม่มีปรนัยมีแต่กริยาสับไปกูให้มึงกลับใจก่อนจะทำมึงหลับในรอให้มีการค้าแบบเสรีเมียมึงก็ค้าประเวณีบ้านมึงขายกระทังบ้านไอสัตว์แบบเป็นประเพณีแต่ราคาเมียมึงกูให้2
หลับใน
เพนีพอเสร็จกูพร้อมจะทีบแม่งลงเอาเวจี มึงมีแต่ราคีเท้ายังไม่ลาน้ำเมียมึงแม่งก็กากีสกิลห่างชั้นนะเทียบเป็นเพลาแล้วคงห่างอยู่หลายปีหลายนาที
นาที
เราเหมือนอยู่เมืองชั้นในไอสัตว์มึงอยู่เมืองชั้นนอกคนละธานีกูไม่ซัดมึงเองกูจะส่งนาวีเหมือนกับนาซี
ธานี นาซี
แถมข้างกายกูมีแต่นาลีแต่มันก็ต้องเอากับชายชาตรีไอสัตว์กูห่าดี
ชายชาตรี
กูอยู่กับภาคีมีความมานีขีภาชีไหว้พระเจ้าพานีไม่มีความปานีแล้วไอสัตว์แล้วมึงอ่ะมีอะไรดี
มีอะไรดี
แบบกูแหละไปทั่วศพประสาทสัตว์ทำมึงประสาทกลับแล้วกูไม่รู้ทำแบบกันจะกูต่อไปแล้วมึงแอคทำไมกูคือใครมึงคือควยไงเห็นหน้ามึงก็รู้ว่าอับปีแล้วครับกูทำมึงกลับตำรวจบอกหน้าจับดีปรับดีเอาครับสับกูวีกูสูงสักในมึงยังสูงสัตว์เดี๋ยวแป๊บเดียวมึงก็ศูนย์ดับเลยไอ้เหี้ยไม่อาจหวนกลับใช้คำภาษาไม่รู้ระวังจะล่วงกลับกูสับมึงล้วนมันแค่ที่ด้วนตัวมึงที่อ้วนอ่ะมันยังล้วนดับตอนนี้2
ควาย ปรับดี ถูกดับเลย
นาทีก็จะ3 นาทีกูจะฆ่ามึงตายด้วยคำแสดงไม่ใช่ไฟอัคนีแสดงว่า แรงกูแรงไปทำตาแดงแสดงกูแทงใจ
ควาย
มึงจะทำโหดมันแปลงกายแต่มึงเป็นมดแมงไอสัตว์ระวังโดนตะแบงตายเหี้ยโดนกูตะแบงตาย
ตาย
โง่จริงไอ้เหี้ยมึงเจอกับกูไอ้เหี้ยโง่จริงๆโง่มาก
รวยอย่างกูได้ไรเฮียรวยอย่างกูได้ไรเฮีย
Tianzmimi ไอสัตว์ fuck you motherfucker GK6N.
Fuck you motherfucker GK6N.
อ้าวเฮ้ยนี่มัน GK นี่ ถ้าวัดกันที่เรื่องระดับกูบอกเลย easy และกูก็อยากจะเจอกับบอสไม่ใช่ตัวกีกี้ สันดานระดับต่ำแบบนี้ต้องโดนกูขะยี่ มึงมองมานี่ว่าสิ่งที่กูมีแต่ว่ามึงไม่มีนั่นคือสไตล์ของกูที่เหนือกว่าให้วัดระดับมันก็คงจะชัดว่ามึงกับกูใครที่เหลือยากกูต่อในเรื่องของประสบการณ์เพราะความชำนาญของกูในเฉือนขาดเพราะกูต่อให้มึงทั้ง flow ทั้งร้องทำให้ตายยังไงก็คงไม่เหลือบาทเพราะกูต่อให้มึงทำมันมานานแต่ว่าสุดท้ายตัวกูก็เฉือนกินแล้วกูต่อให้มึงพยายามแทบตายแต่ว่าผลสุดท้ายก็ได้แค่เหมือนบินก็แค่เด็กเดลีที่กระแดะจะโชว์เสือก wannabe นะหีจะเก็บเอ็ดอยากให้คนอื่นมองมึงเป็นเด็กแรปแต่โทษทีสัตว์กูมองเป็นเด็กเปรต หน้าหีไปตายไปนี่สินะลูกโป่งสุดท้ายของควายไทยแค่เจอกูความหวังก็ลำไรเดี๋ยวกูสาบศอกให้มึงน็อกหลับคาไหมเพราะกูฆ่าไม่เลือกหน้าถ้าอยากชนะก็ให้แม่มึงมาเปื้องผ้าไอเด็กกระโปรงมึงเลิกบ้าแค่กูผิวปากแม่มึงก็เริ่มอ้าแต่แค่นี้ทำมาเป็นแอคและประกาศการมากับโปรแกรมที่กำลังแคกและคำกูคงมาเป็นแพ็คทำมึงปั่นปวนและกัดสมองกำลังโดนแฮกทำตัวเป็นเศษเดนและได้แค่นี้สบขอกูฟีดเพลงจะหน้ามึงอะแต่กูงัดเองแล้วให้มึงเลือกเอาจะนอนวัดหรือนอนเมนโอ้ยนี่แหละก็ความต่างและไม่กี่บาร์ก็สัมผัสได้ถึงความห่างจะหน้ากูก็อย่ามาทำกลางถ้ายังไม่เป็นกระดูกเด็กใหม่อย่างกูเป็นตัวอย่างพอ skill กูก้าวหน้าแต่ธงไม่ไปไหนแล้วก็สลักที่หน้าบ้านเป็นเด็กดีอย่าห้าวมากเพราะทำไมอย่างนั้นเดี๋ยวลูกกระสุนจะเข้าหน้าเพราะเพลงมึงเนี่ยมันเสื่อมฟังกันไม่กี่บาร์เขาก็รู้ว่ามันเหลื่อมเพราะตัวกูยิงไม่รอแต่คนไก่มึงกู diss แค่นี้พอเหี้ย